ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลย วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดสกิน Thane นะครับผมนะก็สำหรับใครอยากได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมนะที่ยังทำกิจกรรมของสกินแอนเน็ตหรือว่าเลือกสกิน Ultimate ยังไม่ได้นะครับสามารถตามไปดูรายละเอียดใน 2 คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็สรุปไว้หมดแล้วเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดสกินของ Thane นะครับวันนี้จะเป็นวันรองสุดท้ายแล้วนะครับและพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายเนาะที่จะมาแจกโค้ดสกิน Thane นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ใส่มาต่อเนื่องเนี่ย ยังไงแล้วใส่วันนี้แล้วก็รอรับวันพรุ่งนี้อีก1วันได้สกินแน่นอนได้เลยนะครับโอเคมาโค้ดสำหรับวันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ใส่โค้ดหน้าต่างเดิมเลยนะทุกคนนะแลกไอเทมโค้ดรูปหน้าอลิสนะครับผมต้องแลกจากตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วแบบเอ้ยมันยังค้างอยู่มันใส่ไม่ได้เนี่ยลองดูก่อนเช็คโค้ดให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยกดนะครับเพราะถ้าเกิดสมมติว่าระบบมันปิดเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดสกินได้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังคงย้ำนะครับใครที่แบบพลาดไปนะทุกคนนะก็ลองใส่เรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่าในกล่องนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเหรียญที่มันอาจจะได้มากกว่าเดิมแล้วก็มีกล่องที่มันการันตีสกินด้วยนะครับผมนะก็ใครที่เคยพลาดไปลองมาใส่ได้ก่อนเลยนะครับโค้ดก็จะเป็นตามนี้เลยเนาะ THANE19JUFR6V นั่นเองนะครับผมโค้ดเป็นตามนี้ก็กดไปเลยครับ รับไอเทมโค้ดสำเร็จแล้วนะทุกคนนะก็เหมือนเดิมครับผมกล่องก็จะอยู่มาแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นกล่อง APL เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับกล่อง Thane Moment of Valor นั่นเองนะครับนี่มาก็ในนี้นะครับนี่ทุกคนเห็นปะเปิดเพื่อรับ1ไอเทมดังต่อไปนี้นะครับผมนะก็คือสกินถาวร Thane นะครับหรือไอเทมโทเค็นนะครับวอลเลอร์นะครับผมนะก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะการันตี2เหรียญ 100% นะครับแต่มีโอกาสได้ถึง4เหรียญถ้าเกิดเราดวงดีก็อย่างที่ผมบอกว่าใครที่เคยพลาดไปเนี่ยถ้าเกิดทุกคนดวงดีก็อาจจะได้3เหรียญ4เหรียญทำให้แบบคนที่พลาดไปวัน2วันก็ยังมีโอกาสได้อยู่หรือว่าถ้าเกิดมีแบบดวงดีสุดๆเนี่ยก็คือได้สกินแบบถาวรไปเลยนั่นเองนะครับไปกดเปิดไปเลยครับผมเป็นการเสียเวลานะครับก็ดวงดีก็ได้3อะครับทุกคนไม่ดวงดีก็ได้2ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใส่มาทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมวันพรุ่งนี้อีกวันเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าใครที่ใส่มาทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วไม่ได้ดวงดีเลยได้แต่โทเค็นทีละ1ทีละ1ทีละ2เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด6โทเค็นใช่ไหมทุกคนและวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายเนาะก็การันตี2โทเค็นอยู่แล้วก็จะเป็นอีก2โทเค็นก็จะเป็น8โทเค็นนะครับทุกคนก็จะสามารถแลกสกินได้ 100% นั่นเองนะครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะ เติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
ส่วนใครที่ ยังไม่ครบยังแบบยังไม่เก็บยังไม่ถึง 6 เนี่ย ลองใส่วันพรุ่งนี้อีก 1 วันหรือไม่แน่ ลองมาดูวันพรุ่งนี้1วันเผื่อพรุ่งนี้เจียมอาจจะมีแจกโค้ดพิเศษเพิ่มหรือว่ามีแจกโทเค็นเพิ่มก็ได้นั่นเองนะครับ จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้ทุกคนทำภารกิจกิจกรรมนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกคนอยากได้รับฟรีเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจียมเขาอาจจะใจดีแจกโทเค็นเพิ่มเติมก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแต้ม MVP เนาะก็คือพิมพ์ไทยสู้ๆเนี่ยแหละแล้วก็มีกล่องต่างๆนานานะครับที่ตรงนี้ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ รวมถึงตรงนี้นะทุกคนนะมันเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับเกี่ยวกับกล่องปริศนาตรงนี้นั่นเองนะครับก็ล็อกอินได้แค่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 26 เนี่ยจะได้กล่องตรงนี้เพิ่มเติมอีก1กล่องเนาะไปเปิดรับได้ในวันที่ 26นั่นเองนะครับในนี้เนี่ยก็จะมีแบบของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้นะครับก็คือในกิจกรรมของ Super Pass เนี่ยมันจะได้แค่ 5 กล่องเนาะเราต้องมารับตรงนี้ด้วยนะครับมันจะได้เป็น 6 กล่องพอดีนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็เก็บครบ 5 กล่องแล้วก็เหลืออีก 1 กล่องนะครับจากเลเวลที่ 44 ผมก็จะได้ 6 กล่องก็คือตันในกิจกรรมครั้งนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะใครใส่โค้ดไปแล้วได้อะไรกันบ้างได้กี่โทเค็นหรือว่าได้สกินเนี่ยมาคอมเมนต์อวดกันหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.